สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีข่าวเด่นประเด็นดังมาฝากเพื่อนๆหลายต่อหลายข่าวเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นผลงานของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราที่เจ้าตัวกลับมาทำผลงานได้อย่างร้อนแรงอีกครั้ง หลังจากเขากลับไปรับใช้ทัพมัมมี่พาทีมคว้าตั๋วไปเล่นการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี 2026 รอบสุดท้ายได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือจะเป็นการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะในแนวรับของเรามากมายหลายคน ไม่ว่าจะเป็นตัวของทางแอนดรูโรเบอร์สันและทางอิบราฮิมาโคนาเต้ ด้านทางฟลอเรียนเวียตก็เรียกได้ว่าทำให้แฟนบอลของเราอบอุ่นหัวใจกันเลยทีเดียว หลังจากเจ้าตัวเองก็รู้สึกว่าฟอร์มการเล่นของเขากับทางลิเวอร์พูลนั้นยังไม่เข้าตา และนั่นก็ทำให้เขาเข้าไปฝึกซ้อมร่วมกับทางทัพอินทรีเหล็กทีมชาติเยอรมัน เจ้าตัวก็มีการฝึกซ้อมพิเศษนอกจากโปรแกรมปกติเพื่อหวังจะเรียกคืนฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดกลับคืนมาให้ได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ ขณะเดียวกันทางรูเบนอาโมริมนายใหญ่ของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงจะได้ทำหน้าที่ต่อไปในการเผชิญหน้ากับทีมของเราในศึกแดงเดือดที่รอเราอยู่ในช่วงสัปดาห์หน้า ทั้งนี้มันก็ยังมีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะไม่ว่าจะเป็นอนาคตของทางอิบราฮิมาโคนาเต้และความเป็นไปได้ที่เราจะได้ตัวทางมาร์เกฮีจากปากของทางฟาบริซิโอโรมาโนอีกด้วย ทีนี้เรามาไล่เรียงจากข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรากันก่อนเลย หลังจากเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าฟอร์มการเล่นของเขายังคงเหมือนเดิมหรือไม่อย่างไรกัน หลังจากเจ้าตัวเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกับทางลิเวอร์พูลของเราว่าทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานในการแข่งขันหลายเกม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนัดล่าสุดที่เราบุกไปปราชัยให้กับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์2-1 ตัวของทางซาร่านั้นไม่สามารถยิงเข้ากรอบได้เลยแม้แต่ลูกเดียว ทว่าเมื่อถึงตอนที่เขาเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 ตัวของทางซาร่าก็ได้พิสูจน์ให้เห็นอีกหนึ่งครั้งแล้วว่าเขายังคงเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของโลก เมื่อคืนนี้เจ้าตัวเองซัดไปถึง 2 ประตู พาทีมชาติอียิปต์บุกถล่มทางจิบูติไปแบบขาดลอย 3-0 และผลการแข่งขันดังกล่าวข้างต้น ก็ทำให้พวกเขาคว้าตั๋วไปเล่นการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จ หลังจากก่อนหน้านี้ตัวของทางโมเองก็เคยทำได้มาแล้วในปี 2018 แน่นอนว่าผลงานในทีมชาติของตัวโมเองในวันนี้มันเป็นการแสดงออกให้เห็นเลยว่าเขากำลังจะ comeback กลับมาแบบยิ่งใหญ่กว่าเดิมให้กับทางลิเวอร์พูลของเราเมื่อเจ้าตัวเสร็จภารกิจจากทีมชาติดังกล่าว ซาลาห์เป็นคนที่แสดงให้เห็นมาตลอดในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาว่าเขาไม่เคยยอมแพ้ และทุกครั้งที่เขาเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เจ้าตัวก็มักจะตอบกลับด้วยผลงานภายในสนามเสมอ ดังนั้นการยิง 2 ประตูในเกมนี้ไม่ใช่แค่เพียงพาทีมชาติอียิปต์ไปเล่นบอลโลกเท่านั้น แต่มันคือการประกาศกร้าวกับทางแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกเลยว่าผมยังคงอยู่ตรงนี้ และผมจะกลับมาช่วยหงส์แดงอีกครั้งในแบบที่ดีที่สุด เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูปัญหาเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่ตามเล่นงานทีมของเราอย่างหนักในช่วงเวลานี้กันบ้าง หลังจากในเกมที่เราบุกไปเยือนทางเชลซีในช่วงท้ายเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวหลังจากสิ้นเสียงนกหวีดยาวของกรรมการแล้ว หนึ่งในภาพที่เราได้เห็นกันและรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง ก็คือตัวของทางแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ของเราที่ต้องเดินออกจากสนามมาแบบค่อนข้างที่จะกระโผลกกระเพลกกันเลยทีเดียว นั่นทำให้ใครหลายๆ คนค่อนข้างจะรู้สึกเป็นกังวลใจว่าตัวของทางร็อบโบจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บหนักตามรบกวนเขาหรือไม่อย่างไรกัน แต่แม้กระนั้นเราก็ได้เห็นทางทัพขี้เมาทีมชาติสกอตแลนด์มีการเรียกตัวของทางโรเบอร์สันไปติดทีมชาติชุดใหญ่ของพวกเขาในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ด้วย และก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ ช่องของเราเองก็เคยนำเสนอบทสัมภาษณ์ของตัวโรเบอร์สันที่เขามีการออกมาประกาศกร้าวเลยว่าแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะกลับมาลงสนามช่วยทีมชาติของเขาอีกครั้ง หลังจากมีโปรแกรมสำคัญจะต้องลงเล่นกับทางทีมชาติกรีซในช่วงวันพฤหัสบดีนี้นั่นเอง ล่าสุดก็มีความคืบหน้าออกมาเพิ่มเติม คราวนี้มาจากทาง STV News สื่อท้องถิ่นจากประเทศสกอตแลนด์ที่มีการยืนยันออกมาเลยว่า ในตอนนี้ตัวของทางโรเบอร์สันนั้น สามารถที่จะกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแบบเต็มสูบได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนเกมการแข่งขันศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับทางทีมชาติกรีซดังกล่าวข้างต้น และทีมชาติเบลารุสตามลำดับ นั่นหมายความว่าตัวของทางโรเบอร์สันเองจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตในโปรแกรมการแข่งขันศึกแดงเดือดระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 19 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ในๆก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนทีมของเราอยู่กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่คราวนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ก็เรียกได้ว่าเป็นแกนหลักสำคัญในแนวรับของเราชุดปัจจุบัน นั่นก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาฟทีมชาติฝรั่งเศส หลังจากเขาได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงจับคู่กับทางเวอร์กิลฟานไดเซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมของเราในนัดที่บุกพ่ายให้กับทางเชลซี 2-1 แต่ตัวของทางโคนาเต้ก็อยู่ในสนามได้ไม่ครบ 90 นาที และต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บในช่วงก่อน 1 ชั่วโมงของการแข่งขัน แม้กระนั้นสถานการณ์ของเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับทางแอนดรูโรเบอร์สันดังกล่าวข้างต้น เพราะแม้ว่าจะมีความเป็นกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บของเจ้าตัว แต่ทางดีดีเย่เดชองนายใหญ่ของทางทัพตาไก่ทีมชาติฝรั่งเศส ก็ยังมีการเรียกตัวทางโคนาเต้ไปติดทีมชาติในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ เช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งสตาร์ดังของพวกเขาอย่างทางคริยงเอ็มปาเป้ด้วย ถ้าว่าก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ช่องของเราเองก็มีการนำเสนอข่าวล่วงหน้าไปแล้วว่า ตัวของทางโคนาเต้นั้นยังไม่สามารถที่จะกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือได้ และยังคงต้องแยกซ้อมเดี่ยวจากคนอื่นๆอยู่ ซึ่งมันก็เป็นการสะท้อนภาพให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าอาการบาดเจ็บของเขานั้นน่าเป็นห่วงกว่าที่เรามีการคาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรก ล่าสุดเรื่องนี้ก็ได้รับคำยืนยันออกมาแล้วจากปากของทางวิลเลียมซาลิบาปะกหลังตัวเก่งของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลและก็เป็นเพื่อนร่วมทีมชาติฝรั่งเศสของทางโคนาเต้ระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางฟุตบอลลอนดอนสื่อท้องถิ่นจากประเทศอังกฤษ สำหรับทางอิบราฮิมาโคนาเต้น่ะเหรอเขายังไม่ได้กลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลยนะ เพราะว่าเขามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ซาลิบากล่าว แต่ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ ว่าเขาจะสามารถกลับมาได้โดยเร็วที่สุดในช่วงเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามผมเองก็ไม่ได้ดูข้อมูลอะไรมากกว่านี้นะ ทั้งนี้จากการที่ตัวของทางโคนาเต้ยังไม่สามารถจะกลับมาลงศึกซ้อมได้ มันก็อนุมานได้ว่าโอกาสที่เจ้าตัวจะได้ลงเล่นเจอกับทางอาเซอร์ไบจันนั้นก็น่าจะเป็นไปไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และปัญหาอาการบาดเจ็บของเขาก็จะสร้างความเป็นกังวลใจให้กับทีมของเราเป็นอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งจะเสียตัวของทางโจวานนี่เรโอนี่เซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งอนาคตไกลที่เพิ่งจะซื้อตัวมาจากทางปาม่าด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด ซึ่งทำให้เขาต้องพักยาวถึง 1 ปีเต็ม นั่นหมายความว่าหากเราไม่สามารถที่จะใช้งานทางโคนาเต้ได้อีกหนึ่งคนปะกหลังตัวกลางของทีมเราในตอนนี้จะเหลืออยู่แค่เพียง 2 คนเท่านั้น ได้แก่ในรายของทางฟานไดและโจโกเมส เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูนักเตะใหม่ที่เพิ่งจะตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราแบบสดๆร้อนๆในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซูเปอร์สตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยสนนราคามหาศาลถึง 116 ล้านปอนด์แต่เราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าตัวของทางเวียตเองยังไม่สามารถที่จะคืนฟอร์มการเล่นเหมือนสมัยที่เขาอยู่กับทางเลเวอร์คูเซนกลับมาได้ โดยเจ้าตัวยังไม่สามารถที่จะทำประตูหรือแอสซิสต์ในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลได้เลย แม้ว่าเขาจะมีการสร้างสรรค์เกมให้กับเพื่อนร่วมทีมสวยๆได้ในหลากหลายโอกาสก็ตามที อย่างไรก็ตามในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ ตัวของทางเวียตเองก็ถูกทางทัพอินทรีเหล็กทีมชาติเยอรมัน เรียกตัวกลับไปติดทีมชาติชุดใหญ่เหมือนเดิม และสิ่งที่น่าประทับใจก็เกิดขึ้น เมื่อตามการรายงานข่าวจากทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากเมืองเบียร์ก็ได้ชี้ชัดเลยว่า หลังจากมีการฝึกซ้อมกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ และเพื่อนร่วมทีมได้กลับออกไปหมดแล้ว แต่ตัวของทางเวียตเองยังมีการฝึกซ้อมพิเศษหลังจากนั้นอีก เพื่อที่เจ้าตัวหวังจะได้คืนฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาให้กลับมาได้ เขามีการฝึกซ้อมเรื่องการทำประตูเป็นการพิเศษ และจากนั้นก็ยังมีการเข้ายิมเพื่อยก weight training ต่ออีกด้วย หนึ่งในคนที่เป็นการออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือตัวของทางเดวิดเราเพื่อนร่วมทีมชาติเยอรมันของเขานั่นเอง ฟลอเรียนเวียตเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆเลยนะ เขาพบการแสดงให้เห็นถึงพลังงานของเขาทั้งในและนอกสนาม เรากล่าว มันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาแสดงออกมาให้เห็น ผมต้องบอกเลยว่าเขาเป็นคนฝึกซ้อมที่ยาวนานกว่าใครหน้าไหนทั้งนั้นในทีมชาติของเรา เขากลับเป็นคนสุดท้ายเลยนะ เรามีความเชื่อมั่นในตัวเขา และเราก็เชื่อว่าเขาจะต่อยอดผลงานของตัวเองออกมาได้ เขารู้ดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เขาถึงขั้นได้มีการฝึกซ้อมพิเศษมากกว่าเพื่อนร่วมทีมคนไหนทั้งนั้น ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรง แต่จะไปพัวพันกับทางฝั่งของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง หลังจากพวกเขาทำผลงานได้ไม่ค่อยจะสู้ดีนักในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ แม้ว่าจะมีการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เกินกว่า 200 ล้านปอนด์ก็ตามที โดยในตอนนี้ทีมของทางรูเบนอาโมริมรั้งอยู่เพียงแค่อันดับที่ 10 ของตารางเท่านั้น และมันก็เกิดกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่อง ถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการสั่งปลดเขาออกจากตำแหน่ง ก่อนเกมแดงเดือดที่จะมาเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเราในช่วงสัปดาห์หน้า ทว่าล่าสุดก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงจะให้ความไว้วางใจในตัวของทางอาโมริมได้ทำหน้าที่ต่อไป และผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน หากแต่เป็นทางเซอร์จิม เรดคลิฟหนึ่งในผู้บริหารที่เป็นผู้ถือหุ้นของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นคนออกมาประกาศกร้าวเลยว่ายังคงให้ความไว้วางใจในตัวของทางอาโมริมเช่นเดิม รูเบนอาจจะไม่ได้มีฤดูกาลที่ดีที่สุดนะ แต่เราจะให้เวลาในการทำงานกับเขา 3 ปี เพื่อให้เขาพิสูจน์ว่าเขาคือโค้ชชั้นยอด เลดคลิฟกล่าวระหว่างที่เขาไปออกรายการพอดแคสต์ของทาง The Times ในรายการ The Business Podcast สื่ออยากจะเห็นความสำเร็จแบบข้ามคืนนะ แต่ถ้าคุณเป็นการบริหารสโมสรอย่างทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณไม่สามารถที่จะตอบสนองด้วยอารมณ์แบบชั่ววูบอย่างนั้นได้หรอก เมื่อถูกสอบถามต่อไปว่าแล้วผู้ถือหุ้นใหญ่ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างทางตระกูลเกลเซอร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั้น มีความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันกับเขาหรือไม่ หรือทางฝั่งโน้นอยากจะให้ปลดตัวของทางอาโมริมออกไป ทางเรดคิดก็มีการตอบปฏิเสธในเรื่องนี้และยืนยันว่าเรื่องนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นหรอกนะเรดคิดกล่าวต่อ เราเป็นคนท้องถิ่นเราอยู่ที่นี่เราเห็นหน้างานนะ ส่วนพวกเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยหนทางมันยาวไกลมากๆ และการบริหารจัดการทีมฟุตบอลนั้นมันเป็นอะไรที่ซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมใหญ่อย่างทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่เราอยู่ที่นี่เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น และเราก็รู้ดีว่าตัวของทางอาโมริมนั้นเขาทำงานได้เป็นแบบไหนและอย่างไรกัน ดังนั้นมันจะไม่มีการสั่งปลดจากทางฝั่งโน้นอย่างแน่นอน พวกเขาให้อำนาจบริหารในการจัดการของเราอย่างเต็มที่ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูประเด็นของหนึ่งในอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราอย่างทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันกันบ้าง เขาอำลาสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราไปตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ของปี 2023 แต่หลังจากนั้นเจ้าตัวก็เรียกได้ว่าย้ายทีมแบบรายปีกันเลยทีเดียว ไปอยู่กับทางอัลเอตติฟาในลีกของประเทศซาอุดิอาระเบีย จากนั้นไปอยู่กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในเอเรดิวิซีลีกของประเทศฮอลแลนด์ และล่าสุดในช่วงซัมเมอร์นี้ เขาก็ย้ายกลับมาสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งกับทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ด ทว่าล่าสุดตัวของทางเฮนโดเองก็มีการออกมายอมรับเลยว่า ในตอนที่เขาต้องย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลของเราไปนั้น เจ้าตัวเองก็ยังคงทำใจไม่ได้ และไม่สามารถแม้กระทั่งจะย้อนกลับไปดูเกมการเล่นของทีมเราเลยด้วยซ้ำไป ผมไม่สามารถที่จะดูมันได้เลยนะ เฮนเดอร์สันกล่าว ผมคิดว่าผมไม่สามารถที่จะดูทางลิเวอร์พูลได้จริงๆ แล้วผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้ดูเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกด้วย เพราะมันเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก ผมลงเล่นที่นั่นมาอย่างยาวนานนะ และผมก็มีส่วนร่วม ผมอุทิศตัวทั้งชีวิตของผมที่นั่น แล้วเมื่อถึงตอนที่เราจำเป็นจะต้องอำลาไป มันก็เป็นเรื่องที่คุณทำใจได้ยากอย่างลึกซึ้ง มันมีความผูกพันทางอารมณ์ความรู้สึกนะ ไม่ว่าคุณจะ retire หรือย้ายออกไป มันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึกของตัวเองสำหรับผมแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด หากย้อนเวลากลับไปได้บางทีผมอาจจะตัดสินใจแตกต่างออกไปก็ได้นะ แต่ในตอนนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกและเลือกตัดสินใจด้วยตัวของผมเอง โดยมันมีเหตุผลประกอบหลายอย่าง ซึ่งเพียงผมเท่านั้นที่จะรู้เรื่องราวทั้งหมดได้ สุดท้ายแล้วผมพยายามทำในสิ่งที่ผมคิดว่าถูกต้องที่สุดณช่วงเวลานั้น ผมคิดว่ามันดีที่สุดมันเหมาะสมที่สุดแล้ว แต่ในตอนนี้ผมได้กลับมาสู่เวทียุโรปอีกครั้ง และผมก็มีความสุขมากจริงๆ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะแกนหลักคนสำคัญในแนวรับของเราอย่างทางอิบราฮิมาโคนาเต้กันบ้าง เพราะเพื่อนๆเองก็น่าจะรับทราบดีอยู่แล้วว่า ปัจจุบันสถานการณ์ของทางโคนาเต้นั้นมีความไม่แน่นอนสูง เมื่อเจ้าตัวเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราอีกไม่ถึง 12 เดือนแล้ว ซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี 2026 ด้านสโมสรของเราก็มีความพยายามจะเดินหน้าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเจ้าตัวตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา แต่จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้ นั่นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเขาถึงตกเป็นกระแสข่าวว่าได้รับความสนใจจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ทำตัวเป็นตายอยู่หวังจะงาบทางโคนาเต้ไปครอบครองโดยที่พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องควักเงินค่าตัวเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว และหากสถานการณ์ลากยาวไปจนกระทั่งถึงเดือนมกราคม มันจะเปิดช่องให้ตัวของทางโคนาเต้สามารถจะเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้ ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวออกมาเพิ่มเติมคราวนี้มาจากทางอาร์สสื่อชื่อดังจากประเทศสเปนเองที่มีการชี้ชัดเลยว่า ในตอนนี้ช่องว่างระหว่างตัวของทางโคนาเต้กับทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นมันกำลังถ่างออกมามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วสาเหตุหลักสำคัญ พวกเขาก็ยอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเลยว่า มันเป็นกลยุทธ์ของทางฝั่งเรอัลมาดริดที่ต้องการจะสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเพื่อนำทางไปสู่การคว้าตัวทางโคนาเต้ได้อย่างง่ายๆ ทางอาร์สยังมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่า ฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะแกว่งของตัวโคนาเต้ในช่วงหลังนั้น มันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นอย่างดีที่สุดว่า ในตอนนี้จิตใจของทางนักเตะไม่มีความมั่นคง และมันก็จะสะท้อนออกมาให้เห็นจากการตัดสินใจของทางอาร์เนอร์สล็อตในหลากหลายโอกาสว่า ในตอนนี้ระยะห่างของพวกเขามันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ และทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนการที่ทางเรอัลมาดริดมีการวางเอาไว้นั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในเราก็พูดถึงหนึ่งในนักเตะที่มีโอกาสจะย้ายออกจากสโมสรของเรากันไปแล้ว คราวนี้เราจะกลับมาดูคนที่เราหมายปองอยากจะได้ตัวเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากทีมของเราพยายามไล่ล่าตัวเขาอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และเกือบจะได้ตัวอยู่แล้วในช่วงวัน deadline ของตลาดซื้อขาย แต่สุดท้ายดีลนั้นก็มีอันต้องล่มลงไปในแทบจะเรียกได้ว่าวินาทีสุดท้ายกันเลย แต่ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการชี้ชัดว่าแม้ลิเวอร์พูลของเราจะยังคงอยากได้ตัวเขาในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์แบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้า แต่สถานการณ์ในตอนนี้มันไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมอีกแล้ว ตอนจบฤดูกาลนี้มาร์คเกฮีจะสามารถย้ายทีมได้ในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์นะ โรมาโนกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอง มันค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่าการตัดสินใจยังไม่เปลี่ยนแปลง และมันก็มีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเขาด้วย ผมได้รับคำถามเกี่ยวกับบาเยิร์นมิวนิก บาร์เซโลนา และเรอัลมาดริด แต่สิ่งที่ผมบอกได้ก็คือมันมีหลายสโมสรระดับท็อปเลยล่ะ ผมบอกคุณได้ในทันทีตอนนี้เลยว่าหลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปิดตัวลงไปลิเวอร์พูลยังคงอยู่ที่นั่นนะ พวกเขายังคงต้องการได้ตัวเกฮี ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในหลายทีมที่มีการพูดคุยกับนักเตะเพื่อเซ็นสัญญากับเขาแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้า แต่มันไม่ได้มีเพียงแค่ลิเวอร์พูลและมีหลายสโมสรเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีความสนใจจากทางบาเยิร์น มันมีความสนใจจากบรรดาสโมสรระดับท็อปของประเทศสเปน และรวมไปถึงบรรดาทีมระดับท็อปในประเทศอังกฤษอีกด้วย ซึ่งไม่ได้มีแค่เพียงทางลิเวอร์พูล หลายทีมในประเทศอิตาลีก็มีการโทรศัพท์ไปหาตัวของทางมาร์คเกฮีนะ และพวกเขาก็พร้อมที่จะเสนอค่าเหนื่อยแบบงามให้กับตัวของนักเตะด้วย ดังนั้นมันจะเป็นการแข่งขันแย่งชิงตัวที่บ้าคลั่ง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ